ประทีปใช้ส่องทางของมนุษย์ในตอนกลางคืน ธรรมะใช้ส่องทางของมนุษย์ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ดิฉัน เด็กหญิงสุชานา สุตินกาศ ขอเชิญท่านพบกับธรรมะเดลิเวอรี่ โดยพระครูสุตตคุณวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดอินทขิล อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน
ในตอนนี้ก็จะได้มาพูดถึงการอยู่ร่วมกัน ในภาวะปัจจุบันการอยู่ร่วมกันการเข้าใจกันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าในสภาวะเศรษฐกิจก็ดีในสภาวะโลกกำลังเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ก็ดี ถ้าหากว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุขเข้าใจซึ่งกันและกันเอาใจเขามาสู่ใจเรา เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ ฉะนั้นการอยู่ร่วมกันนั้นก็ต้องรู้จักเสียสละซึ่งกันและกัน การเสียสละก็คือการแบ่งปันน้ำใจต่อกัน การเข้าใจกันว่าเราควรจะทำอย่างไรในสภาวะแบบนี้ พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กันและกันได้ เพราะว่าในสภาวะเศรษฐกิจก็ดีในสภาวะปัญหาโลกร้อนก็ดีปัญหา ยาเสพติดอะไรต่างๆในชุมชนในสังคมของเราเราก็ต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน นั้นการจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั้นก็คือเราจะต้องไม่เอาแต่ใจตนเองจนเกินไปและเราก็ควรที่จะแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นได้เข้าใจผู้อื่นด้วยการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ฉะนั้นการอยู่ร่วมกันจึงจะต้องมีความเสียสละมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเอื้ออาทร มีความเข้าใจกัน มนุษย์ทุกคนหรือเราทุกคนนั้น ต้องการความสุขสบายอยู่แล้วแต่เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอย่างนี้ เราเข้าใจอย่างนี้เราก็ต้อง เอาใจเขามาสู่ใจเราศึกษาข้อมูลศึกษา ว่าความเป็นไปได้และเราก็เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การเสียสละอย่างนี้ถือว่าเป็น อานิสงส์แห่งการ อยู่ร่วมกันก็จะได้มีความสุขเกิดขึ้นนั้นการอยู่ร่วมกันจึงเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ เราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ เราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันอันนี้คือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้